วัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ มากลับมา คิว เอ กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามเพื่อนเรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คนแล้วนะครับ รู้สึกจะเริ่มวิ่งวิ่งแล้วนะ เราจะยอดที่เราจะไปกันคือ สองพัน ท่านนะครับใน Youtube แล้วก็เพื่อนๆที่กดตามรับสื่อโฆษณาใน Line Official นะครับ นี่ก็จะเริ่มมีเริ่มมี เริ่มมีแคมเปญอะไรมาละ เริ่มเริ่มมีลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นแพ็คคู่ <laughs> ซื้อนี่แถมที่วางมีด พี่ อยากได้ที่วางมีดทำไง ซื้อเซตนี้ไง อ๋อ ผมจะได้มีดเล่มหนึ่งผมได้ที่วางมีดแล้ว ซื้อที่วางมีดได้มีดแถมไปเล่มหนึ่งเอาว่ากันไปนะฮะ และสื่อก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีอะไรค้างสต็อกหรืออะไรเหลือ สองสาม ชิ้น อยากทำโปรโมชั่นสนุกสนุกก็เล่นกับลูกค้าไปนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยมันมีไม่เยอะนะ ไอ้พวกอะไรอะซื้อมีดแถมที่วางอะ <laughs> มันมีมีมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไอ้ที่วางมีดผมว่ามันจะหมดแล้วก็เลยเอ้า ลองลองลองจัดที่แถมเพื่อนๆไปนะครับ สนใจอะไรก็ลองติดต่อกันมาแล้วกัน หรือสนใจสินค้าอะไร เฮ้ยพี่ครูจองไว้ก่อนได้ไหม ได้ครับ ไม่มีปัญหา ฝากมัดจำไว้ก่อน ผมก็เอาของลงเก็บไว้ในลิ้นชักไม่ต้องหยิบมาให้ใครดู แล้วเดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยโอนตังกัน ไม่มีปัญหาครับ มีอะไรคุยกันได้นะฮะ ชั่วโมงนี้ไม่มีปัญหาช่วยกันได้ช่วยกันไปนะครับ ผมผมได้อะไรผมก็ได้ขายของด้วย แต่อาจจะไม่ได้ขายในวันนั้นก็ไม่เป็นไรอีกฮะ สบายๆฮะยุ่งเลยหัวมันเยอะแยะ โอเคไหมไปในจุดที่มันสมสมส่วนกัน แล้วเราก็ทำไมเหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะเออมีอะไรก็พูดคุยกันพี่เก็บนี่ไว้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ครับ ราคาราคาตามนี้จะไม่เปลี่ยนไม่อะไรก็ตามนั้นเลยนะใครเคยดีลงานกับผมก็จะรู้นะฮะว่าสบายๆมีอะไรคุยกันนะได้แก้ปัญหาพากันไปให้หาของเล่นในจุดที่มันโอเคนะครับอ่ะ เพื่อนถามมาว่าถามมาเมื่อเย็นเลยนะผมกำลังนั่งเตรียมงานอยู่เอ้าถามมานะฮะเอาทำตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ถ้าจะง่ายดี แต่ถ้าจะรอเนี่ยคง ปีนี้คงไม่ได้ถ่ายจริงๆเอาผมเอาจริงๆเลยนะ เพื่อนก็ถามมาว่า ซี พี เอ็ม เอส ยี่สิบ ซี วี อ่ะ มันเป็นมีดแบบ super steel แบบพรีเมียมเลยใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับ ใช่ มันไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้เอาไปสร้างด้วยนะ เนื่องจากต้นทุนมันก็แพงนะ เพราะว่ามัน มันผลิตน้อยอ่ะบอกตรงๆมันผลิตน้อย และรุ่นที่จะลงกับมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ มันต้องดูเรื่อง เขาเรียกอะไร ผลตอบแทนด้วยการเก็งกำไรในตลาดการจะทำสินค้าออกมา แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือที่ผมบอกไงมันมันทำได้น้อย มันมีน้อย เราก็จะหาสินค้ามาเล่าให้ฟังได้ยาก แต่ผมจะขอเทียบเบสนะฮะ เบสที่มัน เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับพาราสามตอนนี้ของเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ตัว จี สิบ นะตอนนี้นะครับ ที่ผมถ่ายในวันก็คือสดๆเลยนะคือถ่ายปุ๊บผมอัพโหลดเลยในแต่ละวันนะครับนั่นที่คุณดูตอนนี้คือผมกำลังถ่ายเมื่อ สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ถึงกับต้องถ่ายเก็บงานสต็อกนะยังทำวันต่อวันได้แต่เดี๋ยวสักพักอาจจะมีงานสต็อกในสินค้ากลุ่มอีกอีกแบบแบบหนึ่งเราจะได้งานออกมาเยอะแยะนะครับ รุ่นนี้ ซี พี เอ็ม เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นะครับพาราสามรุ่นปัจจุบัน ทำไมหยิบตัวนี้มาครูตัวเนี้ยผมว่าแม่งเป็นมีดที่สุดของระดับ ระดับที่ที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีดที่เขาใช้ในตลาดเกรด Stainless Steel High Carbon หรือถ้าผมเทียบก็คือ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี เอ ยู เอส แปด แถวๆนั้นตัดตรงนั้นนะฮะสูงขึ้นมาก็เรียกว่าระดับระดับกลางๆ วี จี สิบ กลางๆมาหน่อยแล้วก็น่าจะ top ของส่วนกลางๆเนี่ยก็พวกนี้แหละ เอส สามสิบ วี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นี่นี่แม่งก็เรียกว่า top แล้วนะแล้วถ้ามัน top ขึ้นไปมากกว่านี้คือแม่งมีน้อยแล้วไอ้แค่นี้เบนซ์ละถ้าสูงกว่านี้จะเป็นยี่ห้ออะไรที่แม่งไม่ใช่เบนซ์เนี่ยเบนลี่ เอ่อไมบักอะไรไปไปอย่างนั้นแล้วเออถ้าเทียบกับรถยนต์นะนะมันขึ้นไปละ นี่คือนี่คือเบนซ์ละ สูงสุดในตลาดละยี่ห้อเกรดประมาณนี้ครับถ้าสูงกว่านี้ก็จะแพงเวอร์วังเทคโนโลยีแล้วฮะ พอแพงเวอร์วังก็จะกลายเป็นกลุ่ม high-end premium super steel อะไรไม่รู้ที่เขาจะเรียกกันนะครับแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ประวัติกลุ่ม ซี พี เอ็ม ถ้าติดตามผมผมเล่าให้ฟังแล้วว่ามันมาจาก เหล็กเบอร์ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ Stainless สี่สี่ศูนย์ ซี มันเริ่มมาจากตัวนั้นแหละ บิดามันแล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับไอ้ สี่สี่ศูนย์ ซี เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับก็คือแม่งก็เป็นมีดแล้วว่ามันโอเคแล้ว ปัจจุบันก็ยังมีนะแต่ก่อนกันโซ่ก็ใช้ สี่สี่ศูนย์ ซี ในการทำตอนนี้ก็มีแต่นี่หันเริ่มมาเล่น ดี ทู ละ อันนี้ก็เริ่มรากมันมาจาก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับไปไปมามาไปไปมามา เขาหยุดพัฒนาไหมไม่พัฒนาต่อ เขาก็ไล่ไป หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ยุคก่อนๆจะมีนะครับ ยุคยุคก่อนๆจะมี หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม แล้วก็ไล่มาทีนี้ล่ะ จุดตัดมันอยู่ที่ประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขึ้นมาละช่วงนั้นร่วมนักวิทยาศาสตร์แม่งเริ่มเพี้ยนละ แต่ก่อนนะคาร์บอนแม่งก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งต้นๆก็เรียกว่าคาร์บอนสูงแล้ว ไม่ครับลูกพี่ดัดจริตเติมคาร์บอนไป สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยฮะ แล้วก็ใส่ใส่โครเมียมเข้าไปอีก สิบเจ็ด ในว่าช่วงนั้นน่ะเทคโนโลยี ซี พี เอ็ม เริ่มเริ่มเริ่มมาละแม่งเลยสามารถยัดธาตุ ยัดธาตุสารเคมีเข้าไปได้ขนาดนั้นนะ <laughs> แต่ก่อนมันใส่กันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเป็นโรงหล่อธรรมดาแต่เวลาผ่านไปเทคโนโลยีผ่านไปเทคโนโลยีทุกด้านผ่านไปก็เริ่มมีโรงงานผลิตเหล็กขึ้นมาเริ่มมีเทคโนโลยี ซี พี เอ็ม ในการสามารถจะจูนสูตรให้ได้มากๆแม่งก็ต้องลองจูนดูเลย รุ่นรุ่นแรกของของกลุ่มมาเลยนะคือ เอส หกสิบ วี นะครับยุคนั้นก็คือ เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว เริ่ม เริ่มเอ้ยลองดูดิลองใส่เข้าไปดูพัฒนาสูตรเหล็กขึ้นมาตัวเนี้ยแม่งเรียกว่าเป็นเบสนะแต่ก่อนยังไม่มี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นะครับมันยังไปอยู่ยุค หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม อยู่ยุคนั้นที่เขายังเอาก็คือว่าง่ายๆเทคโนโลยีอะไรที่มันเกิดขึ้นเมื่อเมื่อก่อนนะเกิดขึ้นมันจะลากหางยาวประมาณถึงยี่สิบปีเลยในการใช้เป็นแบบสินค้าพื้นฐานนะ เออแต่เดี๋ยวนี้เวลามันก็จะสั้นลงนะฮะนึกนึกภาพออกไหมฮะแต่ก่อนนะเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วหรือประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วนะครับจากเนี้ยรถในยุคปีรถยนต์ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เรายังพอเห็นวิ่งบ้างนะในบ้านเรายังยังมีบ้างนะครับแต่ก็ราคาต่ำเตี้ยเดี้ยดินและอะไรเงี้ยก็ยังมีให้เห็นบ้างประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยโอเคละมันจะถ่างมาประมาณนี้นะฮะ ในปีหนึ่งเก้าแปดสามเขาเจอเขาเจอเทคโนโลยีในการเติมเติมธาตุเข้าไปในเหล็กเนี่ยเยอะแม่งอัดคาร์บอนอัดคาร์บอนเข้าไปมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแค่นี้แล้วกันมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาพัฒนามา เอส เก้าสิบ วี ก็เริ่มไปรู้จักกับวานาเดียมวานาเดียมคาร์ไบด์ ผมอาจจะเล่าซ้ำจาก อี พี นะฟังไหม อ่าไม่ไม่พูดอะไรกูเล่าต่อนะ เออไม่พูดอะไรกูเล่าต่อนะอ่าทีนี้พอมันเริ่มในปีหนึ่งเก้าแปดสามเนี่ยมันเริ่มเจอ ค้นพบแล้วว่าเฮ้ยวานาเดียมคาร์ไบด์มันมีความแข็งกว่าโครเมียมคาร์ไบด์งั้นเราลองเริ่มลองเติมไอ้วานาเดียมคาร์ไบด์ลงไปดิโดยการอาจจะลดสัดส่วนของโครเมียมลงก็ปรับจูนเอาจูนสูตรเอาอะโครเมียมช่วย ช่วยป้องกันสนิมให้เกิดโครเมียมออกไซด์ที่ผิว โครเมียมคาร์ไบด์แข็งไหมแข็งแต่วานาเดียมคาร์ไบด์แข็งกว่า ก็ลองเติมวานาเดียมเข้าไปพัฒนามาเรื่อยๆปรับสูตรมาเป็น เอส เก้าสิบ วี ดึงโครเมียมลงเฮ้ยโครเมียมเยอะไปไม่มีประโยชน์นี่มันทำอะไรอะเรามาเติมเรามาเติมผักผักมาวานาเดียมดีกว่าก็ลดลดโครเมียมจากสิบเจ็ดลงมาสิบสี่เติมวานาเดียมขึ้นจาก ห้าจุดห้า เป็น เก้า ก็พัฒนาปรับสูตรมาเฮ้ย เอส เก้าสิบ ตัวแม่งลงลงตัวเว้ยคุณจะไม่เห็น เอส หกสิบ วี ในตลาดอีกเลยครับ เพราะมันเป็นการแก้ไขของมัน เอส หกสิบ วี นี่แทบจะถูกเทไปถ้าใครมีเก็บไว้ มีราคา เหมือนเทคโนโลยีที่ เคยดูไอรอนแมนไหมไอหุ่นรุ่นแรกๆอ่ะปึ้งออกมาเป็นกระป๋องอ่ะแล้วมันก็ถูกพัฒนามาเป็นรุ่นปัจจุบันน่ะนั่นแหละไอกระป๋องนั่นแหละมันก็ถูกพัฒนาต่อมาเป็น เอส เก้าสิบ วี แล้วแม่งเปรี้ยงเลยเฮ้ยคุณสมบัติแม่งดีดีแม่งเกิดในปีหนึ่งเก้าเก้าห้า เอส เก้าสิบ วี มาแล้ว ตอนนั้น Spyderco ก็เริ่มมีนะครับพวกหลายๆแบรนด์ก็เริ่มเริ่มมีมีมาบ้าง ยุคนั้น Gerber ก็มีนะฮะ เอส เก้าสิบ วี หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เขาก็ยังทำกันอยู่พอหนึ่งเก้าพอ เอส เก้าสิบ วี เข้ามาในตลาดแบรนด์มีดใหญ่ๆก็เริ่ม เออไปเว้ยดึงๆไปเว้ยเออช่วยๆกันหน่อยเว้ยเอาไปเอาไปอ่าก็ไปทำมีดพรีเมียมในยุคนั้นๆนะและยุคนี้ เอส เก้าสิบ วี ก็ยังมีอยู่ แต่หายากแล้วก็ราคาแพงนะครับแล้วก็ถ้าไม่จองมาเป็นไม่ได้อะพูดกันอย่างนี้ถ้าไม่จองเป็นไม่ได้ จองมายังไม่ถึงหายหมดแล้ว มันมีน้อยแต่ปีนี้ผมมีโครงการจะพยายามทำให้มันมี ทำให้ในร้านผมเนี่ยมีเหล็กหลายเบอร์เออแต่อาจจะไม่ได้อยู่โมเดลอะไรนะอาจจะอิงในตัวแมงมุมหรือไม่ก็ Best Mate แต่ขอเอาเหล็กทุกเบอร์ที่มีที่หาได้ตอนนี้เอาเข้ามือมารุ่นไหนไม่รู้อิงจากเหล็กผมมีโปรเจกต์จะทำอยู่ โอเคไหม เออ ถ้าอยากจะให้โปรเจกต์นี้เร็วๆนะภาวนา ให้บิตคอยน์ราคามันขึ้น <laughs> มันจะมาไวขึ้น <laughs> นะครับอ่ะต่อมาผ่าน เอส เก้าสิบ วี มาแล้วนะต่อมาเขาทำอะไรต่ออ่ะปีสองพันหนึ่งแม่งก็นั่งคิดกูแม่ง เอส เก้าสิบ วี นี่แม่งถือว่าสมดุลสุดยอดแล้วนะ แม่งเยี่ยมแล้วนะ เราหามีดระดับสิบกะโหลกได้แล้วอ่ะ แล้วทำอะไรดีวะลาออกไหม <laughs> ไม่นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาแดกต่อหาแดกอะไรแม่งก็ต้องคิดโปรแกรมอะไรเป็น ไปหลอกหัวหน้ามันหลอกให้ให้มันจ้างงานมันอยู่อ่ะแม่งก็คิด เอส สามสิบ วี ขึ้นมาครับ ทีนี้ เอส เก้าสิบ วี มันทำได้ไหมมันทำได้มันแพงไหมให้มันแพงถ้ามันแพงเนี่ยงั้นเราทำให้มันถูกลงได้ไหมโดยการลดสเปค เอส เก้าสิบ วี ลงมาหน่อย ชุดไอรอนแมนตัวเนี้ยแม่งบินเร็วมากเลยนะ แพงด้วยแต่มันทำก็ทำได้นะแต่มันซับซ้อนหน่อยลดสเปคหน่อยไหมเออบินไม่ต้องได้แล้ววิ่งเร็วแล้วกันอ่าลดสเปคชุดไอรอนแมนลงมาหน่อย แม่งก็ลดลงมาปีสองพันหนึ่งเริ่มปรับคาร์บอนลงมาแล้ว เริ่มโครเมียมเท่าเดิมเริ่มทำให้อะไรอะเขาเรียกอะไรลดต้นทุนลงไปเช่นลดต้นทุนลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้คุณสมบัติของวัสดุที่ลดลงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นยุคในการผลิตแล้วมันก็ต้องลด cost ก็ต้องออก product หน่อยออกมาพอ เอส สามสิบ วี ออกมาเปี้ยงเลย ดังมาก Spyderco ไปทำตั้งหลายรุ่นมียุค เอส สามสิบ วี กับ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม มาขนานคู่กันไปเลย ในตลาดยุคนึงเลยอ่ะ เขาเรียกเหล็กอเมริกันแล้วปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะโยจิมโบยังใช้ เอส สามสิบ วี อยู่ เอากันเลยอ่ะดีแม่งแม่งมาดีอีกแล้วดีดีในเชิงของ mass เอส เก้าสิบ วี นี่ดีในเชิงของเฮ้ยมันไม่ค่อยมีไหม ไอ้ที่พี่พูดมามันยังไม่เข้า เอส ซี พี เอ็ม เอส ยี่สิบ ซี วี เลยนะเดี๋ยวก่อนที่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่อยๆฟังค่อยๆไล่ เวลาเวลาจะกินอะไรต้องคนให้มันละมุนหน่อย เข้าใจว่าฟังไปเรื่อยอย่าเถียง เดี๋ยวเพิ่งจะกดข้าม ต่อมาปี สองพันเก้า ครับ เอส สามสิบ วี ก็เริ่มล้นตลาดแล้ว ไอ้นักวิทยาศาสตร์ก็เตรียมจะโดนไล่ออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งไล่ผมออกผมมีสูตรใหม่มาเสนอ เอส สามสิบห้า วี เอ็น นนานแน่ จ้างงานต่อทำต่อไปอ่าพอแม่งทำให้สามสิบห้าต่อก็ พอๆกันน่ะปรับนั่นนิดๆออกรุ่นใหม่ ปรับนี่หน่อย สังเกตไหมรถยนต์บ้านเราแม่งก็ยังเติมน้ำมันเหมือนเดิมไม่ดีเซลก็เบนซินก็ยังเติมอยู่นั่นน่ะ ก็ยังเทคโนโลยีสันดาปอยู่น่ะไอ้นักวิทยาศาสตร์แม่งก็นั่งคิดอยู่นั่นน่ะสี่สูบห้าสูบหกสูบแม่งก็คิดมันก็ยังวิ่งอยู่บนรถเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่กูเกิดแล้ว แต่รูปแบบมันเปลี่ยนไปแต่มันก็ยังวิ่งกันอยู่เนี่ยมันยังไม่มีเครื่องเครื่องรถเจ็ตวิ่งยังยังไม่มี รถไฟฟ้าเริ่มมาแล้วเห็นไหมมันเริ่มมันเริ่มเริ่มมีเปลี่ยนแปลงมาแต่ไฟฟ้านั่นนะก็ไฟฟ้าพัฒนาแบตเตอรี่ระบบหมุนเพลาเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา body มันก็เท่านั้นนะมันก็ลากต่อจนกูตายอ่ะ ปัจจุบันกูยังไม่ตาย <laughs> ก็รถสันดาปก็ยังมีอยู่ไอ้คนออกแบบหน้าเดิมๆน่ะยี่สิบปีมันกันคนเดิมนั่นแหละก็ปรับนั่นหน่อยปรับนี่ก็เหมือนเหล็กนี่แหละ มึงอยากตกงานไหมล่ะมึงก็ไปลาออกนี่ไม่ต้องนั่งคิด แล้วแม่งก็ทำสุดท้ายก็คือปี สองพันสิบเก้า ออก เอส สี่สิบห้า วี เอ็น มาคือไอเวนเนี่ยออกตอนปี สองพันสิบเก้า โอเคไหมฮะเนี่ยเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น ซึ่งแม่งก็ไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรกันหรอกแต่รากของมันคือ เอส หกสิบ วี ตัวนั้นแหละถ้าใครมีนะ <laughs> ไปดูมีดที่บ้านดิไอ้นั่นแถวบ้านเรียกทองนะเว้ยมันมีน้อยนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ S ซี พี เอ็ม ยี่สิบ ซี วี อะพี่ เพราะ ซี พี เอ็ม ยี่สิบ ซี วี มันอยู่ในคลาสของ เอส เก้าสิบ วี ขึ้นไปนะสิ มันเป็นกลุ่มที่เขา เขาผลิตมาแข่งกันน่ะกอดอกแล้วก็นั่งดูกันน่ะบริษัทเหล็กก็เอาเลยบริษัทอะไรอะ Carpenter Steel เขาก็มีสูตรของเขา ไอ้พวก ซี พี เอ็ม เขาก็มีของเขา Crucible เอาเลย นั่งกอดอกแล้วก็นั่งดูกันนะ ส่วนผสมนะฮะ ซี พี เอ็ม ยี่สิบ ซี วี มาตั้งนานมาขมวดตอนท้ายนิดเดียวนี่แหละ ส่วนผสมนะครับ ซี พี เอ็ม เอส ยี่สิบ ซี วี คือมีคาร์บอน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคาร์บอนอาจจะน้อยกว่า เอส เก้าสิบ วี แต่โครเมียมขอโทษฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมึงทำหล่นไปบอกบอกกูตรงๆมึงเดินเตะโครเมียมหล่นไปหน้าบ่อเพราะว่า <laughs> โครเมียมโคตรเยอะเลยนะฮะแต่มันก็แข็งครับ แล้ววานาเดียม สี่เปอร์เซ็นต์ สูตรมันจะคล้ายๆ ซี พี เอ็ม เอส เก้าสิบ วี นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันทำคนละบริษัท เท่านั้นเองครับแล้วก็มันก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นมันเทียบชั้นได้อ่ะ มันเทียบได้กับ เอ็ม เก้า เอ็ม สามเก้าศูนย์ หรือถ้าเทียบกับโรงงานของ Carpenter ก็ ซี ที เอส สองศูนย์สี่ พี มันเรียกได้หลายแบบในการเทียบสเปคโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราดูจากสูตรเคมีนะฮะแล้วก็ เอส เก้าสิบ วี ถ้าเราอยากจะเทียบกับมันก็คง เอ็ม สามเก้าศูนย์ Benchmade ก็มีนะครับ ซี พี เอ็ม ยี่สิบ ซี วี หายาก ถ้าเทียบสเปคพอหาได้ ซี ที เอส สองศูนย์สี่ พี ก็หายาก เอ็ม สามเก้าศูนย์ ยังมีนะครับใน Benchmade Spyderco ผมไม่แน่ใจนะไอ้พวกแพงๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะมันแพงจริงนะ นะครับ ก็อย่างที่ว่านะฮะมันเป็นเหล็กที่เขาทำแข่งกันถ้าถ้าคุณเจอในตลาดนะถ้าคุณอยากเก็บคุณก็ซื้อไปเพราะว่ามันมีไม่เยอะแต่ราคามันสูงเพราะว่ามันผลิตไม่เยอะแล้วมันจะเป็นของที่มันเป็น rare item อ่ะ มันจะเป็นการที่คุณมีเขาไม่มีอ่ะนั่นแหละนั่นแหละเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็น Spyderco อาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่คนละสีแล้วก็หัวเป็นเหล็กอีกเวอร์หนึ่งหาได้ เอส เก้าสิบ วี ผมมีวนเวียนเข้ามาในร้านเรื่อยๆแล้วครับใครสนใจก็สั่งทิ้งเอาไว้แต่นานหน่อยนะนะครับแล้วเดี๋ยวปีนี้อย่างโปรเจกต์อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมก็จะหาเหล็กที่มันหลากหลายมาขายผ่านหลายๆแบรนด์เอาหรือเพื่อนๆสนใจเหล็กแบบไหนก็ว่ากันไป สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ถามตัวเองว่าแล้วซื้อไปทำไมวะ ซี พี เอ็ม เอส เก้าสิบ วี อ่ะ กูอยากได้จบ เออว่ะพี่ มันแพงเวอร์จริงว่ะผมก็ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแล้วผมก็ไม่อยากได้ของสเปคแบบนั้นในบ้านเลยเออบอกอย่างนี้เดี๋ยวที่ยายเล่าให้ฟังเฮ้ยเอาไปทำอะไรอ๋อพี่เอาไปใช้ทั่วๆไปอะ แมงมุมก็ได้มั้งเซนาเซียสอ่ะเฮ้ยพี่พันกว่าบาทมันจะดีเหรออ่ะมึงไปเปิดคลิปกูดูแล้วกันฟังเออพี่เออผมประหยัดประหยัดเงินไปได้เยอะเลยอ่ะผมเห็นว่าของแพงผมนึกว่ามันจะดีไม่ใช่นี่มันเป็นของสะสมมันมันไม่ได้เลอค่าแบบนั้นนี่นา ใช่ไหม เออใช่พี่ Made in China ผมไม่ได้สนใจเลยผมเห็นว่ามันราคามันถูกแต่ผมเป็นคนที่แบบสามารถซื้อได้อ่ะเจ็ดแปดพันน่ะแต่ผมอ๋อเฮ้ยเราซื้อแค่นั้นก็พออ่าเนี่ยคุยกับผมจะได้แบบนี้นะครับถ้าคุณแบบไม่ไม่ไม่ใช่แนวสายสะสมคุณจะซื้อของที่มันไม่สะสมไปทำไม แต่ถ้าแบบเอ้ยไม่ได้ผมมันต้องระดับนี้ ไอ้เหล็กอะไรผมไม่รู้นะแต่ของที่ผมต้องมีอ่ะแม่งต้องห้าพันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเองก็ซื้อนี่เลยเออเออมันตรงมันตรงผมไม่อยากรู้ว่ามันดีไม่ดีผมผมไม่รู้อ่ะผมอยากรู้แค่บอกว่าเนี่ยกูซื้อมาครึ่งหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะหาให้ เราชอบแบบไหนเราก็จัดให้มันตรงแบบนั้น ใช่ไหมมาบิดบิดกลมๆเจรจาเลย สงสัยครับถามเออผมจะได้เล่าให้ฟังคุณจะได้อ๋อ มันจะได้ตรงตามที่เราอยากได้ เท่านั้นเองสวัสดีครับ